นิวคาสเซิ่ลผงาดขึ้นที่ สาม ของพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้หลังบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งแบบสวยงามในรูปแบบการเล่น แถมสเปอร์ก็มาแพ้หลังโดนลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะได้ไป สองต่อหนึ่ง อีก ทำให้เราขึ้นที่ สาม ได้เต็มตัว การไปเยือนแล้วเราเอาชนะได้แบบท่วมท้น เหมือนเราได้ยกระดับทีมไปเท่าระดับทีมลุ้นแชมป์ไปแล้ว เกมนี้ขอยกย่องนักเตะทุกคนเล่นได้ดีทุกคนไม่มีข้อติหรืออะไรมาตำหนิทีมได้ นักเตะของเราเล่นได้นิ่งกว่าแล้วรับได้ดีกว่า แล้วเกมบุกเราแน่นอนเราจบประตูคมที่สุด และมิเกลอัลมิรอนก็ยิงได้อีกแล้วผลงานกำลังฮอตมากๆ ตอนนี้อัลมิรอนเป็นที่สนใจทั้งทีมปืนใหญ่และทีมปีศาจแดงเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเนื้อหอมเลยทีเดียว มีทีมใหญ่ให้ความสนใจในตัวเขาด้วยผลงานโชว์ลากไปยิงในหลายนัด จะว่าไปอัลมิรอนยิงได้เยอะกว่านักเตะค่าตัวแพงๆหลายคนอีก แต่ก็ไม่ใช่แค่อัลมิรอนคนเดียวที่ยกระดับทีม แต่เป็นเพราะนักเตะทุกคนเล่นและช่วยกันได้ดีด้วย ก่อนหน้านี้เป๊ปกัวดิโอล่าก็ได้ออกมาพูดว่านิวคาสเซิลคือทีมที่จะมาลุ้นแชมป์ได้อีกทีมโดยเขาได้กล่าวว่า นิวคาสเซิลพวกเขามีการเล่นที่ดีมีนักเตะที่กระหายในชัยชนะ และมีโค้ชอย่างเอ็ดดี้ฮาวซึ่งเป็นคนที่มีไอเดียในการคุมทีมที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก ผมคิดว่านิวคาสเซิลมีโอกาสได้ไปเล่นถ้วย ยู ซี แอล ค่อนข้างมากเลยทีเดียว และในฤดูกาลต่อไปพวกเขาอาจก้าวมาเบียดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็เป็นได้ ซึ่งการที่นิวคาสเซิลถูกยกให้เป็นเต็งลุ้นแชมป์ได้ก็เคยมีการพูดถึงมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ทุกคนไม่คิดว่านิวคาสเซิลจะยกระดับทีมขึ้นมาได้เร็วขนาดนี้ การที่นิวคาสเซิลใช้เวลาไม่นานในการมายืนอยู่อันดับหัวตารางมันเป็นการยกระดับทีมได้เร็วมาก จนตอนนี้แฟนบอลทีมเดอะทูนต้องคิดเรื่องการคว้าแชมป์ในฤดูกาลถัดไปได้แล้ว ถึงเวลาที่เดอะทูนจะกลับมายิ่งใหญ่แล้ว